แค่แปะลูกตาใหญ่ๆเข้าไปนิดจัดแสงและฉากเพิ่มไปหน่อยนะคะ จากบ้านธรรมดาก็กลายเป็นบ้านสุดสยอง ในภาพยนตร์แฟนตาซีสไตล์ทิมเบอร์ตันแล้วค่ะ นี่เป็นผลงานของคริสตินแมคคอนเนลช่างภาพสาวสวยที่มีความสามารถด้านงานศิลป์แบบโกธิกจากลอสแองเจลิส ตกแต่งบ้านของพ่อแม่รับเทศกาลฮาโลวีนเธอเล่าว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่พ่อแม่ให้ตกแต่งบ้านได้อย่างอิสระ คริสตินก็เลยลงมือเองให้ออกมาสวยแบบสยอง ตามสไตล์ไอดอลที่ชื่นชอบ อย่างทิมเบอร์ตัน วินเซนต์ไพรส์และอัลเฟรดฮิชคอกบ้าง คริสตินก็ใช้เวลาอยู่ สาม วันเต็มนะคะทำทั้งบอร์ดรูปตาแล้วก็ prop ต่างๆ รวมถึงการตกแต่งบ้านและจัดแสงถ่ายภาพด้วยตัวเองคนเดียวทั้งหมด ซึ่งพ่อแม่ก็เป็นคนที่สอนให้ตั้งใจทำงานหนักค่ะ ดังนั้นผลที่ได้ออกมาก็เลยคุ้มค่า เป็นที่กล่าวขวัญถึงคนในหมู่บ้านนะคะ เด็กคนไหนผ่านไปมาก็ต้องลากผู้ปกครองเข้าไปดู เช่นเดียวกับผู้ใหญ่นะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็ต้องขอเก็บรูปกันไปเกือบทุกรายเลยค่ะ คริสตินแมคคอนเนลก็เป็นศิลปินที่มีความสามารถรอบ ด้านอีกคนนะคะ
I've always been pretty enamored with the nineteen fifties.
โดยผลงานของเธอมักจะมีสไตล์ ชัดเจนนะคะ
I love the femininity and the idyllic nature of such a stylish decade.
ว่าเป็นแนวภาพยนตร์สยอง ขวัญคลาสสิกแล้วก็มักจะถ่าย ภาพแฟชั่นสาวอเมริกัน ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์
But once I started incorporating sinister elements into my photography,
นอกจากจะเป็นสาวสวยหุ่น ดีแล้วก็ยังเป็นช่างภาพนะ คะ เป็น
that's sort of when things kind of took off.
ศิลปินเป็นนางแบบ แล้วก็เคยเป็นสไตลิสต์ ให้ดา
My name is Christine McConnell.
รามาหลายคน
I'm a photographer from Los Angeles, California, and I design sweet and sinister photos.
แล้วก็ยังชอบทำขนมเค้กอีก ด้วยค่ะ ซึ่งเธอก็เคยโด่งดังมา แล้วกับภาพชุด ขนมเค้ก
This is my Flickr moment.
สยองขวัญ ดูแล้วน่าจะกินได้จริง แต่แม้ตกแต่งซะไม่กล้า
Since I was little, I viewed nineteen fifties America as a perfect and safe place.
ลิ้มรสกันเลยละ ค่ะ